นะครับ ให้อายุมันควันยืนให้มีสุขแม่ป้องจ้า ขอบคุณมากครับ ให้รางวัลลูกยาแม่มีแต่น้ำใจ ให้สุขภาพของแม่แข็งแรงลูกเบาชี้แจงให้มายืนแถลงเคยแม่นะ ให้มีความสุขให้แข็งแรงก็ยิ่งไป แม่นะ นึกสิ่งไรให้สนใจปรารถนา
เดี๋ยวลาไปพาเย้านะวะ
พี่ปายงแกเพิ่งเอามา
บอกก็ครูเนี่ย
โอ้
ขอบคุณมาก
แฟนน้องใจมึงได้แล้วน้องนะ ขอบคุณมากครับ
ว่าไปตามไปแก่ฝักเลื่อยกูได้เบียร์บอกเรา
เอาเนี่ยแกปรีด ให้มาไล่ไปหนุ่ยตั้งใจวันตา โตตาว่างว่าปีได้รื่นรม
อยากลงกินไป
อยากลงชิงแม่ก็กินดีผมจะดีว่ากันให้ปอดรม ยืนกับกลอนซัดกับเป็นบัตรก็มาชม
เอาลงกินต้องไม้ลงกินต้องไม้ นั่งเลยได้เบียร์เร็ว
มายืนคารมแม่แบบคมกาย
เอ็นเคยเอ็นเคย
ออกมารอบกับ
เอ็นเคยต้องไม้
ขยับขยายเป็นใครชอบไม้ก็แค่เอาไม้
อย่าแก้ไปกัน
หนุ่ยกับบทปลอกลอนซับจับใจ
น้ำแดงมากัน
น้ำแดงไว้ถูกโตไว้มา ไล่คนแหล่ที่ต้นร้อยจริง
กลัวไม่เอาตอนนี้
หลักจริงอะต้นนี้ทำไม ไอ้ กูยืนว่าบอดมึงอย่าเที่ยววันตัวรา เดี๋ยวแม่ปลานาเขาได้จ่าใจ ยืนกับแม่ยืนกลมควักแม่เดือห้องรักทองจอมใจแม่นะ ข้ามารับสักทีครั้งนี้มาวัดเมย ข้ามารำนั่นทีครั้งนี้มาวัดเลย เส้นเฉือนใจลูกได้ข้าวนำปลา บนบ้านแม่ได้ส้มปลาแล้วป้อมลูกแก้วมารำแล้วแม่นะ นุ่มบ่าวเต้าแก่ก็พอได้แลโนรายุคโควิดนะโนราก็มารำแม่นะ ยุคโควิดเราต่อติดกันยากใช่แล้วแหละนะ ห้องกินลมปากแม่ได้ควากฟัง ยืนกับแม่เพราะคนแก่เขาอยากฟัง เชิญนั่งแม่ตั้งใจ และที่คืนนี้ที่ครับแม่อย่าลับไม่จะครับให้ลับเลยไปเลย มารำพ้นเอกกระจายแจกกระเจิญใจ งานใหญ่ที่ต้นก็ได้มา ปกติจะเล่นแบบคอนเสิร์ตไม่ใช่หน่วยเอิร์ธคอนเสิร์ตก็มีนะ แต่พี่เนี่ยแกบอกยุคโควิดนะน้องยาโรคเล็กพอหน้ารำกันพอขาดเลย ช่วงนี้แม่แม่คนแก่ได้อยู่บ้าน นานนานมาทีก็พอเลย
โน่นรางวัลมาแล้วเรา
อ่อนนาล่วงแผ่ห่วงจังเลย เดินมาเว้ยเว้ยต้องมาให้โดราขอบคุณครับ รางวัล
เอาจ้า ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนาล่วงที่เป็นห่วงน้องเบา ส่งมาลาว51 บาทแม่นะ ส่งมาให้เป็นเศษเกินกี่เดือนกับโนราแล้วนะ51 บาทส่งมาโนราก็รับไว้ ไอ้แซมมึงยังได้กันลาว
ไม่ปักไว้ด้วยฝากที่ตัวเนอะ
เจ้าเจ้าว่ากันให้สวยซะ
มาแล้วนำแดงพ่อครู มาแล้วกัน
อย่าไหวมัน
ลงกินรถจังหวะกินน้ำแดงไปละ
ขอบคุณนะพี่เอาน้ำแดงมาส่งให้ ยกมือไหว้ก็พระคุณเสียนักนะ น้ำแดงมาโยกมั้ง
ขอบคุณพี่เจ้าที่ให้น้ำแดงโนรา
ว่าจะได้
เสพวันตายอไว้พี่เจ้า
ต่อไปต่อไป
เจ็บจากคืนนี้พี่เจ้า ให้มึงว่าพันลาว เด้งไอ้เจ้าเจ้ากลัวไม่โตกที่จน
เสียงแสมมันกาวูจะดูมันลอง เสียงแสมนังร้องฟังแล้วจะต้องโดน มาหนังซาดับแม่หนังฟังลุงตน ยืนซับตนแม่พอจนใจ ขอบคุณน้องเบาไปท่านกามา
เดินขึ้นมาดีว่าดิ
ไปท่านกามา รักพี่ต้นโนราไปท่านกามาเอ้ยน้องนะ รำแก่แก่บ้านโนราไปท่านกามาเว้ยแล้วนี่ จืนนกจืนใจมาให้กำลังใจพี่บ่าวแล้วนะ ลอดทางนั่งสิงหาน้องยากามาชม รอยเลย รักพี่บ่าวต้นป้อมมานั่งชมกันจนหนาวแล้วเลย นั่งกับให้ฟังพี่น้องฟังกันนั่งกล่าวกันนี่ ที่ต้นน้องบ่าวมายืนกับให้ก้าวใจ ตั้งไปซ่านสิงหากามาพบแต่ยังไม่กลบหลอกกันพี่เอกชัย
มาแล้วตัวเด้อมาแล้ว
ได้รู้เลย มากับรอยจางน้องบ่าวกามาเว้ย พี่ไม่ขึ้นลงโราสักทีตะลง
อย่าเจ๊อยู่จ้า
ดาราช่องเจ็ดมันตั้งเด็ดตั้งร้อย ไม่หน่อยกระจาดร้อยปอตี ไปสั้นไม่เออใจดี ว่าน้องมีคืนนี้ก็ดีมา เด็กวัดเจียกแม่เอออยู่ไม่ไกล ตำบลใหญ่อยู่ที่กาดังอาแล้วเลย เข้ามารำแก่บ้านน้องจานมันเข้ามา โนราเส้นจับถึงใจ นูทิ้งหามาตั้งแต่เมืองคอนมากว้างปีว่ากรอนไม่รู้นอนอยู่ไหน เลย ออกมาเถิดไปท่านออกมาเว้ยมาพบติดไม่เขาได้ยนน้องหน้า ไม่ได้แต่งเครื่องก็ไม่ปลืนนะน้องบ่าวเพราะแม่เขากล่าวอยากที่แลดารามั่งเลย ออกมาก่อนน้องแล้วก็คนมีจริงอ่ะไปซักก็มาตับมือไปซ่านทีแม่เลย นี่จริงอ่ะไปซ่าน
โอ้ไม่
นี่ไปซ่านอยู่แค่รักพี่ไม่ไกล มึงตื้ออยู่ใจเอาไม่ให้น้องกูที
ไม่ยอมเอาเองมามั้ง
หยุด เฮ้ยก่อนตักได้ ตักได้ หยุดก่อน อ่ะ
นก
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่น้องเบาหมาตรงคุณ
ครับ
โนราไปซ่านคุณนู่เพลงนั่งเรื่องเจิด
ครับ ครับ
และกันละครไล่เรื่อง
ครับ
นะน้องนะ
ครับ โนราอุดดีจังนี่นะ
ช่วยกัน อย่ามาตักไรปลีดปลีดล่ะตะมึง
ต้องเล่ดูแลตัวเองมั่งเลย
ชายกูวังนี้ไม่ค่อยได้ใต้ละก้อนกูโปรยตัว
ผมนี่เบียนไม่เปรี้ยวบางกลิ้มเลยนะ
แม่มยุ่มหลกโปนเหลือมึงไอ้นี่
ไอ้ที่ฟ้องไม่ใช่ตัวอย่างไร
ไปได้
ใกล้เกลือดังไม่ได้
โอ้
ช่วงตอนแล้วเตรียมช่วงตอนแล้ว
เปลี่ยนรู้ ช่องตอนแล้วใกล้ได้
อ่า ไม่เอามาคั่วยกไก่
กลวยเตือน
นี่นั่งจริงฮะ
ครับ
ครับ
กับลูกกระต๊อบมือตอนรับที่พี่น้อง
ครับ ครับ
นี่เป็นลูกเบ้าของบีก็เจอทั้งปีแล้ว
คนโน้นต้องมือจุ่มตัวจับเลย
ก็ไม่ตั้นหลายแซม นี่จ้องคนน้องเบ้ามาพบในวันนี้นี่ตื้อว่าเล่นรับอยู่เกบานน้องเป้ย
ครับ ครับ
อยู่ไหนน้อง
บ้านผม ไม่รู้บอกไปถึงคนจะรู้จักไหม
อยู่ไกล
ได้หลอกบอกตั้งไอ้ที่น้อง
อยู่ที่วัดเจี๊ยกครับ
บ้าตายห้องโยวัดเจีย
ซึ่งมึงอยู่ไหนจริงอ่ะ
กาเกต
กาเกต นี่ว่าผ่านกาเกตนี่เด็กวัดเจี๊ยก
ครับ ครับ
นะครับนะตื้อว่าก็เกมหักน้องไม้กำลังใจผีนะครับเรา
ครับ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 ไม่ผมมาพี่เป๊ม
โอ้มาเมียคุณ อะไรแกเปรตตั้งเลย อย่าเออนายดูนุ่งไว้แม่พงก่อนนูจะปราบนูแม่หนังกับ
ครับ สวัสดีครับ
ตื้อจ๋าอยู่ครับขอบคุณครับ
ตื้อจ๋าครับสวัสดีครับ
นูปีป่าเย้านูปีเจ้าปาบ
ครับอ๋อดีครับสวัสดีครับ
น่ารักมากๆและ
ครับ
นูปีเดียคนปิดมุกที่ชมพูที่ต้นไม้ต้นโพครับว่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่อันนี้ที่ว่าโกงรับโนราที่ต้น
เลย ครับ
มาต้านซึ่งได้เลดารากัน
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเดียวเราโตบอดโตได้กันหน่อยๆนะจากนี้จากอุ้ยไอ้แม่ก็กว้างแล้ว
โอ้โห
ใช่ไป
เรียกชอม
เรียกเสียงเรียกเสียง
ไม่ได้เล่นไม่ได้ล่ำมาจะได้แหละปีนึงร่องปี
ปีหนึ่งรอบกลางปีเลยแหละนี่เราก็พอได้รับอยู่มั่งปลอโควิดไหม
ครับ ครับ
ซึ่งไม่ได้รำไหนเลยนี่ถ้าจะปรับไม่ลงขนนี่วันนี้ได้ไม่จะได้มาเรา
ได้ก็ว่าลบขนเลย
เขาร่วมตัวมา
<laughs> นี่พูดถึงปีเดียวกับปีไปโยกไอ้ลงขนมา ต้องก้อนอนุญาตกับวังนี้ลำบากไหมเทมวังนี้คนเราโยกจากบ้านเทม
อ่ะ
คนโยกจากบ้านเราต้องปิดได้เลย
พี่ตากี่หม้อครับ
มึงอะไรมันก็ต้องปิดแมส
ปิดแม่
ก็ไม่รู้
ปิดแมสซึ่ง
เออ
กับ
เวลากินข้าวต้องกินรอนจน
จนแกง
กลาง
เออ
ซึ่งเวลาคนนี้กินข้าวต้องล้างไอ้เลย
หลังก้อย
เจ็บไหม
ล้างมือ
คนเพลได้เดี๋ยวไข่จุ่มแข็ง มึงเงิน
คนรู้ว่าจะเอาพวกแกเอาใกล้จม
เรียก จริงสามคนโนรามาโตตากันให้ควัง
ว่าน
ควักรอย ควักรอยจังแม่ก็ตั้งตารอไปนะ นี่น้องที่งา มาตาไปจานที่ต้นจานแล้วมายืนวารอ